คัดสรรวัตถุดิบทางธรรมชาติและวัฒนธรรมจากพื้นที่ภูมิภาคของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมฟังเรื่องราวดีๆ เพื่อการเติบโตที่ทรงคุณค่า และการพัฒนาเพื่อสังคมไทยกับรายการ ChulaKa-se ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธนสิน ชุตินธรานนท์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประภัสสร จันทร์สถิตย์พร
ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านและแฟนรายการ ChulaKa-se รายการที่คัดสรรวัตถุดิบท้องถิ่นทางธรรมชาติและวัฒนธรรมจากพื้นที่ภูมิภาคของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเสิร์ฟเป็นอาหารความรู้แก่ทุกๆท่านในยามเย็นวันอาทิตย์ครับ สำหรับวันนี้ผมธนสิน ชุตินธรานนท์กับท่านอาจารย์ประภัสสร จันทร์สถิตพรเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รักชนก คชานุบาลคณบดีวิทยาลัยประชากรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราในเรื่องสูงวัยอย่างไรให้มีคุณภาพสวัสดีท่านคณบดีครับ
ค่ะ สวัสดีท่านคณบดีแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ จริงๆช่วงนี้ครับเรามักจะได้ยินหนาหูกันมากเลยว่าเอ๊ะประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัย
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่อยากจะรบกวนเรียนถามท่านคณบดีว่าสังคมสูงวัยจริงๆคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ค่ะสังคมสูงวัยจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นการมองทั้งระบบสังคมนะคะซึ่งจะต่างกับผู้สูงอายุนิดนึงคือผู้สูงอายุจริงๆแล้วก็คือคนที่สมมุติว่าโดยทั่วไปนะคะในประเทศไทยเราก็จะใช้นิยามว่าคือผู้ที่มีอายุ60ปีขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยก็คือเป็นเหมือนองค์ประกอบหนึ่งของสังคมสูงวัย
อ๋อ
เพราะจริงๆในสังคมเราเนี่ยคือคำว่าสังคมสูงวัยคือเป็นการมองในทางประชากรคือมองคนทุกกลุ่มวัยเลยในสังคมแต่จะเป็นสังคมที่มีลักษณะพิเศษคือ
ค่ะ อืม
มีสัดส่วนของผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือผู้สูงอายุเนี่ยในระดับหนึ่งอย่างเช่นถ้าผู้สูงอายุมีระดับประมาณเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม อืม อืม
ครับ
ในเชิงของสังคมสูงวัยเราก็จะเรียกว่าสังคมสูงวัยระดับต้นนะคะหรือการเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับแรก
อืม อืม
ถ้า เมื่อไหร่ที่สัดส่วนตรงนี้เพิ่มถึง 20% เราก็จะถือว่าเป็นสังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์นะคะแล้วถ้าแตะสูงสุดตอนนี้เท่าที่ยังมีนิยามกันอยู่
อืม
ครับ
ก็คือสังคมสูงวัยระดับสุดยอด
ค่ะ อ๋อ
นั่นคือถ้ามีผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปถึง 28% นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าสรุปง่ายๆซึ่งอาจจะทำให้หลายๆคนได้ยินบ่อยแต่อาจจะยังเข้าใจไม่ชัดเจนก็คือถ้าเป็นสังคมสูงวัยคือการที่เรามองเป็นระบบสังคมแล้วก็มองถึงการร่วมกันของคนทุกกลุ่มวัยในสังคมนั้น
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะๆๆ อืม ค่ะ
อืม
นะคะค่ะ
ค่ะๆ เพียงแต่ว่าอาจจะให้ความสำคัญกับองค์ประกอบผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะ ที่สัดส่วนตัวเลขที่เท่าไรนะคะ ที่เราจะนิยามมันต่างกันนะคะ
เป็น ใช่ค่ะเป็นตัวชี้วัด
อ๋อ เข้าใจมากขึ้นเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็บอกว่า สังคมสูงวัยไม่มีเราก็ไม่ได้นะคะ ในวัยที่ยังไม่ใช่ผู้สูงอายุด้วยเนาะ ไม่มีเราก็ไม่ได้นะคะ แล้วเราก็อาจจะต้องเป็นบทบาทสำคัญนะคะ ในการที่จะทำให้ท่านผู้สูงอายุในสังคมสูงวัยเนี่ยอยู่ได้อย่างแบบ ยังมีความสุขใช่ไหมคะยัง active ยังมีคุณค่ากับลูกหลานหรือกับตัวเองต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกันในเรื่องนี้
ใช่เลยค่ะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยว่าในคำว่าเป็นสังคมสูงวัยนั่นหมายถึงว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุ
อ๋อค่ะ ค่ะ ทั้งหมดเลย
ครับ
แต่เป็นคนทุกกลุ่มวัยเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะโอ้อันนี้สำคัญมากเลยค่ะเห็นภาพเข้าใจชัดขึ้นด้วยนะคะค่ะ
ครับน่าสนใจมากๆครับทีนี้ทราบว่าทางวิทยาลัยประชากรศาสตร์นะครับได้ไปดำเนินโครงการในจังหวัดน่านด้วยที่เกี่ยวข้องกับสังคมสูงวัยใน
อืม ค่ะ
จังหวัดน่านนะครับจริงๆต้องถามท่านคณบดีว่าเอ๊ะทำไมถึงไปเลือกลงที่จังหวัดน่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้จริงๆแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ นโยบายและวิสัยทัศน์ของท่านอธิการนะคะ
อืม อืม
ที่ส่งเสริมให้เราทำงานร่วมกันนะคะ ในจุฬาในหน่วยงานต่างๆ การที่เราเลือกไปจังหวัดน่านเนี่ยจริงๆก็ด้วยเรามีพันธมิตรนะคะก็คือคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค
า
ครับ
ที่ได้ดำเนินการงานหลายๆกิจกรรมอยู่ก่อนแล้วที่จังหวัดน่าน
ค่ะ
และทีนี้ด้วยความเป็นวิทยาลัยประชากร
อืม
เราก็มีประสบการณ์ในเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ของการทำงานเกี่ยวกับประชากร แล้วก็สังคมสูงวัยที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเล็งเห็นจุดร่วมกันว่าเอ๊ะในเรื่องของผู้สูงอายุที่จังหวัดน่านเนี่ยมีความโดดเด่นมากนะคะ
อืม อืม
เรื่องของการที่ผู้สูงอายุที่จังหวัดน่านหรือสถานการณ์ของจังหวัดน่านด้านประชากรเนี่ยพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสมบูรณ์คือมีมากกว่า
อืมอืม โอ้
20% ละ
อ
โอ้
ณ ปี 67 เนี่ยน่าจะประมาณ
า
25.11% นะคะ
ใกล้ๆจะสุดยอดแล้ว <chuckles> อื
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นต้องถือว่าเป็นสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลง
ม อืม
คือถ้ามุมมองทางประชากรเนี่ยน่า
อืม
ครับ
อืม
สนใจเลยนะคะแล้วเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่น่านเนี่ยยังมีการเพิ่มขึ้นของสัดส่วนผู้สูงอายุที่รวดเร็วด้วย
อืม
อืม
จากระดับแรกขึ้นมาเป็นระดับ2เนี่ยนะคะ ซึ่งเพิ่มประมาณเท่าตัวเนี่ยใช้เวลาประมาณ7ปีเอง
โอ
อื
เพราะฉะนั้นตรงนี้เลย
้
ม
เป็นจุดเริ่มต้นที่
อื
เราคิดว่าถ้าเราอยากจะทำงานขับเคลื่อนร่วมกันนะคะ
ม ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
มองว่าจะทำยังไงให้จังหวัดน่านเนี่ยเป็น
ค่ะ
จังหวัดที่เป็นเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้ว แล้วก็เป็นผู้สูงอายุของจังหวัดน่านที่มีคุณภาพด้วยค่ะ
ครับ
อืมอาจจะเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์นะคะที่จะต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานของศูนย์เครือข่ายเรานะคะที่อาจจะมีข้อมูลหรือว่าได้ดำเนินการบางส่วนไว้แล้วนะคะที่ทำให้ทางวิทยาลัยประชากรเข้าไปปลั๊กเพิ่มนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะได้ มองเห็นภาพของการขับเคลื่อนที่ชัดเจนนะคะโอเคเลยค่ะอาจารย์คราวนี้เราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับว่าเอ๊ะแล้วพอไปลงแล้วเจออะไร
ครับ
แล้วเราจะต้องทำอะไรทำนองนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เลย ครับ
<chuckles>
ค่ะ ก็จริงๆแล้วพอเราไปที่จังหวัดน่านสำหรับประชากรศาสตร์เนี่ยต้องถือว่าเป็นน้องใหม่
ค่ะ
เพราะเพิ่งไปปีนี้เป็นปีแรก
ครับ
อ
เลยเรา
โอ้
า
ก็เลยได้ จริงๆแล้วก็คิดว่าเราไปต่อยอดด้วยนะคะกับทีมที่ทำเดิมก็เราพยายามหาว่าสิ่งที่ชุมชนต้องการคืออะไรเพราะเราอยากจะทำงานที่ตอบสนองความต้องการของชุมชนจริงๆนะคะโดยใช้จุดแข็งของที่วิทยาลัยนะคะ
ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้เข้าไปพูดคุยกับทางด้านของผู้นำชุมชน
อืม
โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองน่านนะคะเราก็ได้มีโอกาสคุยกับเบื้องต้นเนี่ยด้วยความที่น่านเนี่ยไม่ใช่เด่นแต่เรื่องผู้สูงอายุแต่มีความโดดเด่นอยู่แล้วก็คือในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะคะแต่ว่าเราก็ได้โจทย์มาจากทางกลุ่มประชากรที่เราเข้าไปคุยด้วยนะคะผู้นำชุมชนต่างๆเราคุยกับสลาป้อมหรือว่า
อือฮึ อืม อืม
เจ้ายานสองเมืองแก่นนะคะท่านก็เป็นปราชญ์แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับรางวัล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
ของที่จังหวัดน่านนะคะ
อืมอืม
ในฐานะที่ท่านเป็นได้รับรางวัลครูศิลป์ของแผ่นดินนะคะในปี 2558นะคะ
อืม อืม
เราได้คุยกับทางด้านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่าน
อื
ได้คุยกับ
ม
อาจารย์ศรีสวัสดิ์นะคะที่เป็นประธานกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองน่านนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็ได้ไปเยี่ยมชาวบ้านต่างๆในตอนแรกเพื่อที่จะหาว่าเอ๊ะที่น่านต้องการอะไรเราก็พบว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยคือจริงๆเริ่มมาจากศิลปะวัฒนธรรมก่อน
ค่ะ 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 อื
คือที่เมืองน่านเนี่ยความโดดเด่นในเรื่องนี้เขาก็มองว่าเอ๊ะอาจารย์จะทำยังไงดีให้
ม
มีเมืองน่านเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ยังเป็นวัฒนธรรมที่มีชีวิต
ครับ
เราก็เลยได้จากจุดประกายตรงนี้ว่าเราทำเรื่องคนเรื่องประชากร
อืม อืม
อืม
เป็นเรื่องของคนมีชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้วัฒนธรรมยั่งยืนหรือมีชีวิตต่อเนี่ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
น่าจะคู่กันไปกับการที่วัฒนธรรมนั้นต้องอยู่คู่กับคนไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ครับ
ในทุกไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นเราเลยมองเห็นว่าการที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่เราคุยด้วยเนี่ยสะท้อนเนื่องจากผู้สูงอายุเนี่ยพอดีเป็นผู้ที่อยู่ในวัยไปกับวัฒนธรรมคือ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วัฒนธรรมเนี่ยยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งเก่ายิ่งมี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณค่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะผู้ที่สืบทอดวัฒนธรรมตอนนี้ก็เป็นผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเราอยากให้ผู้สูงอายุน่านเนี่ยเป็นผู้ที่ยิ่งสูงวัยยิ่งมีคุณค่าและ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ยิ่งมีคุณภาพอันนี้ก็เลยเป็นโจทย์ที่เรานำมาตีว่าเราจะทำอะไรดีนะกับ
อืม อืม อืม
สังคมสูงวัยเมืองน่านสร้างผู้สูงอายุยังไงให้เมืองผู้สูงอายุน่านเนี่ยมีคุณภาพนะคะเราก็เลยเอาแนวคิดเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
Active Aging เข้ามา
ค่ะ
ว่า Active Aging เนี่ยจริงๆแล้วเป็นแนวคิดขององค์การอนามัยโลกที่อยากจะสร้างเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้มแข็งใน3ด้านด้วยกัน
อืม อือฮึ
ก็คือเรื่องสุขภาพ
ครับ
นะคะเรื่องการมีส่วนร่วมทางสังคมแล้วก็เรื่องความมั่นคงในชีวิต
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เราก็พบจุดเด่นตรงนี้2แนวคิดเนี่ยตัวแนวคิดเนี่ยเราก็เลย
อืม
ค่ะ
มองเห็นว่าเอ๊ะเมืองน่านบริบทเมืองน่านด้วยเนี่ยก็อยากให้ผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
มีคุณค่า
ค่ะ
ครับ
อยู่คู่กับเมืองน่านไปแล้วก็มีบทบาทสำคัญในการรักษาวัฒนธรรมของเมืองน่านก็เลยเป็นที่มาของโครงการวิทยาลัยประชากรศาสตร์นะคะ
ค่ะ อืม อือฮึ
ที่เราทำโครงการเรื่องการสร้างความเข้มแข็งระบบนิเวศทางวัฒนธรรมจังหวัดน่านเพื่อรองรับสังคมสูงวัยอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองเราทำเรื่องวัฒนธรรมด้านอาหารค่ะ
ค่ะ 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 อา
อืม
จริงๆพอเราพูดถึงศิลปะวัฒนธรรมน่านเรานึกถึงดนตรีการแสดงระบำรำฟ้อนนะคะเอ๊ะเราไม่ค่อยคุ้นเรื่องอาหารนะคะว่าเอ๊ะมันจะมีความรุ่มรวยนะคะทางด้านไหนที่ผู้สูงอายุน่าจะเป็นผู้สื่อกลางที่ถ่ายทอดได้ดีนะคะอาจารย์เจออะไรที่น่าสนใจภายใต้โครงการนี้คะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะ คือจริงๆตอนแรกที่เข้าไปเนี่ยก็พูดคุยกับผู้สูงอายุก็พูดเรื่องความเป็นอยู่อะไรประสบการณ์ที่เราทำมา
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราพบเนี่ยก็คือเราพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขามีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องวัฒนธรรมพื้นถิ่นของเขาเอง
ค่ะ อืมอืม
อืม
นั่นก็คือเรื่องของอาหารการกินซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่า
อืม
สิ่งที่มีประโยชน์ในเรื่องของการเป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเมืองสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อา
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันสิ่งนี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียก็คือนำมาสู่ความท้าทายในเรื่องของการมีนักท่องเที่ยวมีคนเข้ามาก็บางครั้งก็มีวัฒนธรรมอื่นเข้ามานะคะเราก็พบว่าจากการที่เราไปเมืองน่านเราก็เจอเรื่องของการมีคาเฟ่เปิดใหม่
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
อืมเพราะ
วัฒนธรรมของ
ครับ
ว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องกาแฟ
คนรุ่น
ใช
ช็อกโกแลต่่างๆนะคะ
ใช่ค่ะรุ่นของคนรุ่นใหม่ต่างๆแล้วก็ทานอาหารอาจจะมีฟาสต์ฟู้ดหรือ
อาค่ะ
ครับ
ว่าอาหารในรูปแบบใหม่ๆตรงนี้
ๆอ๋อจริงด้วยอืม
ในเชิงของผู้สูงอายุหรือคนในชุมชนเนี่ยเขาก็มีความกังวลนะคะแล้วก็อยากสืบทอดในตัวอาหารแล้วพอเขาเล่าเนี่ยบางทีเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆเพราะมันเป็นวิถีชีวิตปกติแต่สำหรับเราทางทีมประชากร
อืมอืม ค่ะ อืมๆ อืม
ครับ
ทีมจากจุฬาก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยคุยกันว่าวัฒนธรรมอาหารตรงนี้พอได้ฟังได้
อืมอืม อืม
เล่ามาให้ฟังต่างๆเรารู้สึกว่ามันผสมไปด้วยเขาเรียกว่าคุณค่า
ค่ะ
ต่อโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุเพราะ
ครับ
ๆค่ะ
เป็นอาหารที่มีคุณประโยชน์มากเลย
อ
นะคะประก
ครับ
า
อบด้วยอย่างที่เราไปทำในปีนี้นะคะที่ผ่านมาเราทำเรื่องแกงแค
ค่ะ
อา
นะคะ
ครับ
โอ้โฮ
ซึ่งพบว่า
ได้ยินปุ๊บหิวเลยนะคะ
ค่ะหิวเหมือนกันค่ะ
มื้อเย็นนะคะ
ใช่
<laughs> ตอนนั้นก็หิวเหมือนกันแล้วก็ต้องบอกว่าอร่อยมากด้วยค่ะขอยืนยัน
รอเลยนะคะ อืม อืม
ครับ
ตัวแกงแคเนี่ยเราก็พบว่าประกอบด้วยนะคะในตอนที่คุยกันเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นอาหารง่ายๆใน
อืม อืม อืม
ครับ
พื้นถิ่น
อืม
ที่ทำมาจากผักต่างๆที่อยู่รอบรั้วรอบบ้าน
อืม
ครับ
นะคะตรงนี้จริงๆแล้วพอฟังแล้วเนี่ยมันมีคุณค่าตั้งแต่แม้กระทั่งผักซึ่ง
ค่ะ
อืม
อืม
เราเป็นคนนอกชุมชนได้รู้ว่าผักหลายๆอย่างเนี่ยเราไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ในน่านก็ยังไม่รู้จักเลยบาง
อืม อืมเป็น
ครับ
ครั้งใช่เป็นพืชผักท้องถิ่นและจริงๆหาได้ในรั้วบ้านเพราะว่าเดิมเนี่ยก็คือเก็บมาแกง
พืชผักท้องถิ่นนะคะ อืมอืมๆ อืม
ครับ
นะคะก็จะมีทั้งผักเผ็ดผัก
อืม
เขาเรียกว่าตัวในเรื่องของ ผักที่เป็น ตัว ผัก พญายอนะคะ
ครับ
โอ้โฮ
แล้วก็เป็นเรื่องของตัวสะค้าน
อา
อื้อฮือ
มะแขว่นอย่าง
ครับ
อา
เงี้ยนะคะตัวที่เราแบบชื่อแปลกๆเราก็ได้
ครับ
ยังไงนะ
มีโอกาสรู้จัก
ครับ
อืม <chuckles>
ก็เลย แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารคุณค่าประโยชน์ซึ่งตรงนี้เราเลยมองเห็นว่าเอ๊ะในส่วนของเฉพาะแกงแคนะจริงๆ
อืม
ครับ
ยังมีอีกหลายวัฒนธรรมอาหารแต่เฉพาะตัวแกงแคเราก็พบว่า
ค่ะๆ
มีคุณค่าทางสุขภาพนะคะทั้งกับคนทุกวัยเลยโดยเฉพาะผู้สูงอายุเพราะประกอบด้วยผักมากมายเลยนะคะ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็พอมาเป็นเรื่องของขั้นตอนการทำ
ครับ
อืม
ตัวองค์ประกอบก็ยิ่งเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นมากๆเพราะเรา
อืม
อืม
ทราบมาว่าพืชผักบางอย่างเนี่ยขึ้นเฉพาะถิ่นที่น่านจริงๆนะคะ
โอ้
อืม
หาที่อื่นได้ยากอย่างเช่นมะแขวนอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะเราก็จะได้ยินเรื่อง
ค่ะ
ครับ
อะไรนะไก่ทอดมะแขวน
อาครับ
ค่ะค่ะ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่เราคิดว่าเออองค์ความรู้ตรงนี้เป็นองค์ความรู้ที่เราค้นพบจากคนพื้นถิ่นของผู้สูงวัยในจังหวัดน่าน
คนแก่คนเฒ่าค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งน่าจะส่งต่อให้กับ
ค่ะค่ะ
ลูกหลานคนน่านด้วยกันใน
อืม
ครับ
ตำรับอาหารนี้นะคะแล้วนักท่องเที่ยวเช่นกันเราคิดว่าเมืองน่านเนี่ยน่าจะมีการท่องเที่ยวที่เฉพาะเป็นเชิง
อืม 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 อืม
ครับ
ของการถ่ายทอดวัฒนธรรมนะคะแล้วก็เป็นอาจจะเป็นผนวกด้วยการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้ด้วย
ค่ะค่ะค่ะ อ
ครับ
ก็เลยมองเห็นว่าตรงเนี้ยตรงกันว่าแล้วก็เสริมสร้างคุณค่าของผู้สูงอายุในเชิงของการถ่ายทอดวัฒนธรรมในเรื่องอาหารค่ะ
า ค่ะ
จริงๆน่าสนใจมากครับอาจารย์เพราะว่าเวลาที่เราเห็นอย่างมะแขว่นเนี่ยบางทีโอ้เราเห็นภาพแต่เอาไปทำไก่ทอดมะแขว่นแต่ว่าจริงๆมะแขว่นเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบของ
ค่ะ อืม อืม
ใช่
แกงด้วยก็ได้จริงๆต้องบอกว่าแกงที่น่านเนี่ยครับมีหลายแกงเลยที่ปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นได้โอกาสได้ชิมแกงแคเป็นตัวอย่างหนึ่งใช่ไหมครับหรือบางทีเราไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังเคยได้ยินแกงสนัด
อืมอืม อืม อืม หนึ่งในเมนู <chuckles>
อืม
หรือเปล่าแกงสนัดก็เป็นแกงเฉพาะถิ่นที่หาพบได้ที่น่านมีสูตรมีตำรับตำราเฉพาะเหมือนกันที่น่าสนใจนะครับ
อืมอืม อืม อืม อืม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 
ค่ะ
ทีนี้จากแกงตรงนี้ครับท่านอาจารย์ครับนอกจากลงไปดูเรื่องของวัฒนธรรมอาหารที่เป็นแกงเนี่ยครับเราขยายขอบเขตดูในมิติอื่นๆด้วยไหมครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ในเรื่องของตัวอาหารเนี่ยเราใช้เป็นกลยุทธ์นำในการมองเรื่องประชากรเรามองว่าตัวนี้ในเรื่องของการที่อันที่หนึ่งตัวอาหารตัวนี้ที่เราได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นความพิเศษมากของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพราะเป็นสูตรของเจ้าป้อมนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นทางด้านเชื้อสายของทางด้านเมืองน่านเลยเพราะฉะนั้นสูตรเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะจากในรั้วในวังในอดีต
อืมอืม อืม
ครับ
อืมอืมอืม
จริงๆนะคะ แล้วลงมาสู่แม้ว่าเป็นการรับประทานกันในพื้นถิ่นแล้วนะคะก็มีความเฉพาะตรงนี้เราก็มีการมองขยายต่อด้วยว่าตัวนี้นอกจากเราจะมุมมองของทางประชากรคือคุณค่าของ
อืม อือฮึอือฮึ
ครับ
ประชากรกับเรื่องของโดยเฉพาะประชากรสูงอายุในเชิงของวัฒนธรรมนะคะแล้วเราก็มาต่อยอดในเบื้องต้นเนี่ยเราทำออกมาเป็นจุลสารนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยด้วยความที่เราเป็นหน่วยงานทางด้านการศึกษานะคะเราก็คิดว่า
ครับ
อืม
องค์ความรู้ตรงเนี้ยน่าจะสืบทอดต่อแล้วก็เป็นความต้องการของชุมชนนะคะแล้วเราก็ได้คุยต่อกับทางด้านสภาวัฒนธรรมเพราะว่าเราอยากให้เกิดความยั่งยืนนะคะ
ครับ ครับ
อีกทั้งในส่วนของจุฬาลงกรณ์เองนะคะเราก็พบว่า จากการที่เราทำเรื่องจุลสารแกงแคนี้ออกมานะคะเป็นผลงานชิ้นแรกตรงนี้เนี่ยทางด้านหน่วยงานของเราเองนะคะพันธมิตรของเราอย่างเช่นสถาบันภาษาก็มีความสนใจว่าอันเนี้ยน่าจะมีการนำไปเป็นบทเรียนภาษาอังกฤษได้เพื่อที่จะได้เผยแพร่องค์ความรู้ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษด้วย
อืมอืม ค่ะ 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 อา
ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดน่านเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้อันนี้ก็เป็นในอนาคตที่เรามองว่าเราจะทำต่อยอดไปขยับขยายค่ะ
เรียนรู้ค่ะ ค่ะขยับได้
แล้วก็ตัวในเรื่องของการที่เราเห็นคุณค่าในเรื่องของผู้สูงอายุตรงนี้เราก็เห็นว่าเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ตัวท่านเองก็รู้สึกว่า ไอ้ตัวความรู้ของเราในการทำอาหาร
อืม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 
ง่ายๆสำหรับเขาเนี่ย มันมีคุณค่ากับทั้งสังคมน่านเองแล้วก็ทั้งของประเทศไทยด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
นะคะอันนี้
ค่ะ
ครับจริงจริงๆต้องนำเรียนว่าเรื่องอาหารเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแกงแคเนี่ยเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยครับเวลาเจ้าผู้ครองนครน่านเนี่ยจะต้อนรับอาคันตุกะที่มาเยือนเนี่ยก็จะตั้งสำรับอาหารที่สำหรับเสิร์ฟต้อนรับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีอาหารสัก
ค่ะค่ะ อ๋อ อา ค่ะ
สี่อย่างเป็นพื้นฐานที่จะต้องมีนะครับก็จะมีแกงสนัดมีน้ำพริก
อืมอืม อืม อืม
มีลาบแล้วก็มีแกงแคเป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะอาหารเฉพาะใน
อืม อื มอืม อืมอืม
นครน่านนะครับในสมัยนั้น
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ได้ทราบจากทางด้านเจ้าป้อมเหมือนกันว่าเป็นอาหารที่เขาเรียกว่าขึ้นโตกเพื่อรับแขก
อือๆๆๆ อื ม
ครับ
ใน
นครน่านในรั้วในวังเดิมเลยค่ะ
อืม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 ซึ่งจริงๆพอเรานึกจินตนาการภาพนะว่ามันมีการประกวดสุดยอดแกงแคอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าแบบว่ามีเชฟ
ครับ อาครับ ครับ
ชื่อดังต่างๆนะคะได้รับสูตรไปแล้วก็เอาไปขยับขยายอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นอีก
ครับ ครับ
ใช่
ต่อ
signature dish
ค่ะ
ยอด
หนึ่งนะคะที่น่าสนใจ
อันนี้เราก็คาดหวังว่าจากงานที่เราทำตรงนี้เราน่าจะขับเคลื่อนต่อ
อืม อืม ใช่ค่ะอย่างน้อยเป็นการจุดประกาย
เพื่อให้เห็นจุดเด่นใช่ แล้วก็มันมีศักยภาพมากเลยในเชิงของจังหวัดน่านที่จะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวซึ่งบางครั้งเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาต้องการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าเข้าไปแล้วเรียนรู้อาหารพื้นถิ่น
อืมอืม
หรือแม้กระทั่งการได้มีอย่างเช่นแบบเหมือนมีการมีส่วนร่วมใน
อา
ค่ะ
การทำ
ครับ
ค่ะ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 
ประกอบปรุง
ครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าได้เรียนรู้จากงานนี้มากๆ
ครับ
ค่ะ
คือเนื่องจากมีการสาธิตให้ทำเพื่อเราให้
ค่ะค่ะ
โอ้ครับ
ทำเป็นจุลสาร
อ๋อ
ก็ทำให้มีการแกงแคจริงขึ้นมาใช่ไหม
โอ
ค่ะ
้ครับ
คะเพื่อให้ได้ดูองค์ประกอบ
ได้ลงครัวกันมาแล้ว <laughs>
แล้ว ค่ะแต่ตอนสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากก็คือต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก เป็นครั้งแรกที่ได้ทานแกงแค
อืม
ครับ
ด้วยอะค่ะ
อืมอือๆๆๆค่ะ
ก็รู้สึกว่าอู้อร่อยมาก แล้วพอรู้เรื่องคุณประโยชน์ทางอาหารเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่สำคัญมากเลยในเชิงของวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันสำคัญ
ค่ะ
ครับ
มากในการสร้าง Active Aging ในการสร้างสุขภาพที่ดีนะคะ
ค่ะ อืม อืม
การสร้างสุขภาพที่ดีเนี่ยตอนนี้ผู้สูงอายุน่านเนี่ยก็คือมีสุขภาพที่ดีเนื่องจากความโชคดีสูตรอาหารเราก็มอง
ครับ
อืม
ว่าคนในวัยอื่นๆของน่านเช่นกัน ก็
อืม
ครับ
น่าจะในเรื่องของการมีแกงแคเป็นหนึ่งในอาหารหลักประจำบ้านเนี่ย
อืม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 
ก็น่าจะสร้างสุขภาพที่ดี แล้วก็จะสร้างสังคมสูงวัยที่ดีในมิติของสุขภาพนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังสร้างการมีส่วนร่วมหรือคุณค่าในโมเดลที่เราทำที่เมืองน่านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็พบว่าเป็นการสร้างผู้สูงอายุที่มีคุณภาพหรือ
ค่ะ
Active Aging เนี่ยโดยตัวผู้สูงอายุเองคือการ
ครับ อา
อืม
สร้างคุณค่าของเขาผ่านองค์ความรู้ที่ผ่านมาใน
ครับ
สั่งสม
วัฒนธรรมสั่งสมมาค่ะ
ค่ะจากตัว คนแก่คนเฒ่าแต่ละท่านเอง
ครับ ครับ
นะคะ ทีนี้เข้าใจว่าเวลาที่เราเอาเรื่องอาหารนะคะอาจารย์มาจับแล้วก็ มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเป็นพระเอกนางเอกนะคะในเรื่องเนี่ยมันก็จะนั่งมีเกร็ดเรื่องเล่าหรือว่าแบบ
ครับ
เขาเรียกว่ากิมมิกเนาะภาษาการตลาดเราก็จะเรียกว่ากิมมิกต่างๆนะคะเกี่ยวกับพวกวัตถุดิบหรือว่าวิธีการทำหรือว่า
ครับกิมมิก
ขั้นตอนเทคนิคค่ะอาจารย์แกงแคเมืองน่านเนี่ยค่ะเขามีเกร็ดเรื่องเล่าหรืออะไรจากที่อาจารย์ได้ไปลงครัวมาให้คุณผู้ชมทางบ้านคุณผู้ฟังทางบ้าน
เทคนิค ครับ
ลองแบบเรียนรู้ผ่านประสบการณ์นี้ได้มีพิเศษพิเศษไหมคะ
ค่ะ
มันแตกต่างมันรสชาติมันนัวต่างจากที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะก็คือจริงๆแล้วของที่เมืองน่านเนี่ยนะคะเท่าที่เราได้รับการสาธิตแล้วก็ได้ข้อมูลจากทางด้านปราชญ์พื้นถิ่น
ค่ะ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 
ครับ
ก็ต้องบอกอย่างนั้นเลยก็คือเป็นเรื่องของตัววัตถุดิบที่เขามองว่าของที่น่านเนี่ยค่ะจะตัวหลักในการทำแกงแคเนี่ยนะคะจะมีผัก4อย่างที่ขาดไม่ได้
ค่ะ อา ค่ะ
อ๋
เลยในแกงแค
อ๋อ
อ
นะคะเนื่องจากว่าแกงแคจริงๆที่บอกว่าเป็นแกงที่อาจจะเก็บจากผัก
ครับ
ผักรั้วบ้าน
รวมนะคะหลากหลายแล้วก็บางผักบางอย่างเนี่ยก็อาจจะมีเฉพาะบางฤดูกาล
อืมๆ
ครับ
นะคะแต่ถ้าในเกร็ดของเมืองน่านเนี่ยผักที่สำคัญเลยก็จะต้องประกอบด้วย4อย่างคือ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะต้องมีผักแคนะคะ
อา
ครับ
ใบพริกผักเผ็ดแล้วก็ผักพญายอ
อา อืม
นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราในจุลสารเราเลยเก็บภาพไว้ด้วยเพราะเชื่อว่ามีความสำคัญมาก
อืม ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะในผักต่างๆเนี่ยบางทีชื่อไม่คุ้นเลยเรา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ก็เพิ่งเห็นหน้าตาเป็นครั้งแรกนะคะ
อื
อืมครับ
แล้วก็ตัวผักเนี้ยอย่างเช่นผักแคซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องเลย
มๆๆ อืม
ครับ
อืมอืมๆอืมๆ
ก็เรียกว่าแกงแคนะคะถ้าเป็นคนกรุงเทพก็เอ๊ะอาจจะต้นดอกแคหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อืมเราจะเข้าใจกันไปแบบนั้น
แต่จริงๆไม่ใช่เลยแกงแค
ครับ
อืม
จริงๆคือใบชะพลูในภาษากลางนะ
อ๋อ
อ๋
คะค่ะอันนี้เป็นแต่ว่าใน
ครับ
อ
ภาษาพื้นถิ่นเรียกว่าผักแค
อา
นะคะ
ครับ
กว่าจะมาเฉลยนะคะ
อันนี้ใช่ค่ะก็จะเป็
ครับ
<laughs>
นอันหนึ่งที่เป็นเรื่องของ
อา
เขาเรียกว่าเป็นเฉพาะของที่น่าน
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็จริงๆแล้วในหลายฤดูกาลนะคะก็อาจจะมีเห็ดมีอาหารแบบหมายถึงว่าผักประจำถิ่น
ค่ะๆ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
เราเลยคิดว่าตัวนี้เป็นจุดเฉพาะนะคะของทางด้าน
อืม
ของที่น่านนะคะที่เป็น
ค่ะค่ะ
ครับ
สูตรแล้วก็ที่น่านเนี่ยค่อนข้างจะปรุงรสกลางๆนะ
ค่ะ
ครับ
คะ
อา
ครับ
ค่ะ
รสไม่ได้จัด
ใช่ซึ่งถือว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
โดดมาก อื
ครับ
มากๆเลยค่ะ
ม
เอ๊ะทีนี้เราพูดถึงผักต่างๆนะครับที่เรานำมาใส่มีผักแคหรือใบชะพลูใช่ไหมครับมีใบพริก
อืม อืมอืม อืม
มีผักเผ็ดผักพญายอเข้าใจว่าเป็นเสลดพังพร
ผักพญายออืมอืม อืมอืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มีผักตรงนี้เอ๊ะแล้วเนื้อสัตว์ล่ะครับอาจารย์ครับเอ๊ะถ้าคุณโอ้ยเราอยากได้โปรตีนบ้างเนี่ยปกติแล้วแกงทางน่านเนี่ยครับแกงแคเนี่ยใส่เนื้อสัตว์อะไรได้บ้างครับ
ค่ะในเรื่องเอกลักษณ์ของแกงแคนะคะทางน่านเนี่ยจริงๆแล้วนิยมใช้ไก่
อ
นะคะแล้วก็เป็น
อ๋อ
า
ไก่บ้านด้วยนะคะซึ่งอันนี้จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นไก่พื้นถิ่นนะคะก็ยิ่งมี
ครับ ครับ
รสชาติที่เฉพาะแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารมากนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้แกงกับไก่เนี่ย
ครับ ครับ
ไก่
นะคะก็มีในเรื่องของการใส่เนื้อประเภทอื่นด้วยนะคะก็
ครับ อืม
อืม
อย่างเช่นเนื้อของวัวเก้งกวางหรือแม้กระทั่งเนื้อควายนะคะอันนี้ก็จะเป็น
อืม อืมอืม
ครับ
อาจจะเป็นวิถีชีวิตนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
โดยพื้นที่ของทางด้าน
ครับ
อา
จังหวัดน่านซึ่งอันนี้
ค่ะ
ครับ
ก็มีคุณค่าในเชิงของโปรตีนด้วย
อา
ค่ะค่ะ
นะคะไม่ได้
ครับ
มีเฉพาะผักอย่างเดียวนะคะ
อืมอืมอืมค่ะแล้วอันนี้ก็คือผลผลิตที่ได้สืบเนื่องมาจากตัวภูมิปัญญานะคะของผู้สูงวัยนะคะในจังหวัดน่านอาจารย์ออกมาเป็นจุลสารแล้วอันนี้เราเข้าชมหรือว่าสืบค้นได้อย่างไรคะ
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้จริงๆแล้วเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เราทำเป็นตัวจุลสารที่เป็นเล่มนะคะเพราะว่าทางชุมชนพื้นที่เนี่ยด้วยความที่
ช่องทาง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขากรี๊ดกร๊าดกันไหมคะอาจารย์เห็นออกมาเป็นเล่มแล้ว <chuckles>
ส่วนหนึ่งก็คือ อยากได้ใช่ค่ะก็อันนี้ชอบมากๆเลยแล้วก็เราค่อนข้างเน้นในเรื่องของสีสัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ต่างๆนะคะเพื่อให้เห็นภาพ
ภาพสวยมากค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จริงๆแล้วตอนที่เราไปทำเนี่ยส่วนหนึ่งที่มาช่วยเราทำด้วย
อืม
ก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเยาวชนเช่นกันของที่
อืม
อืมครับ
น่าน
อืม
ที่เป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับชุมชน
ครับ
แล้วเราก็เลยชวนมาทำเกี่ยวกับเรื่องของมาถ่ายเป็นวีดิทัศน์ด้วย
อืม
ครับ
ผลผลิตอีกชิ้นหนึ่งนะคะเรื่องแกงแคเนี่ยเพราะเราเห็นถึงกระบวนการต่างๆตรงนี้เราก็มี
อืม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  ค่ะ
ได้พบว่าการเข้าร่วมของทางด้านเยาวชนที่น่านตรงนี้เขาก็ได้มาเห็นอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดเขา
ค่ะ อืม
ครับ
เองนะคะก็มีการเรียนรู้กันตรงนี้แล้วก็ได้รู้เคล็ดลับต่างๆ
อืมอืม
ครับ
นะคะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกว่า ใช้เนื้ออะไรต่างๆนอกจากนี้จุดเด่นของที่แกงแคที่น่านก็ยังต้องมีการนำเนื้อเนี่ยไปย่างหรือไปลมควันอะไรอย่างเงี้ยก่อนมาแกงให้มี
อืม
อืม
กลิ่นหอมต่างๆนะ
ครับ
อืมอืม
คะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราออกมาทำเป็นจุลสารกับเป็นวิดิทัศน์แล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราจะต่อยอดทำต่อก็คืออยากจะทำเป็นตัวอีบุ๊ก
อืม ค่ะ อ
ครับ
นะคะที่อาจจะได้เข้าถึงได้มาก
า ค่ะ
ครับ
ขึ้นนะคะแล้วก็สอดรับกับวิถีชีวิตของคนปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะคนรุ่นใหม่
ครับ
รุ่นใหม่ใช่เพราะว่าจะได้เสิร์ชหาสูตรอันนี้นะคะเป็นการเผยแพร่แล้วก็เมื่อกี้ที่แจ้งให้ทราบว่าเราก็มีทางด้านพันธมิตรในจุฬา
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ด้วยกัน
ค่ะ
ที่อยากจะนำไปต่อยอดอย่างเช่นสถาบันภาษานะ
ครับ
ค่ะ
คะที่จะไปทำเป็นบทเรียนอะไรต่างๆเราก็คิดว่าเป็นการช่วยกันเผยแพร่วัฒนธรรมของน่านนะคะแล้วก็สร้างคุณค่าของ
อืมอืม อืม
ครับ
ผู้สูงอายุน่านค่ะ
ครับจริงต้องน่าสนใจเพราะว่าต้องบอกว่าอันนี้เป็นการลงพื้นที่น่านระยะแรกระยะที่1เลยของทางวิทยาลัยประชากรศาสตร์นะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวงานที่ทำเนี่ยเราก็จะเห็นการมีส่วนร่วม
ผลผลิตที่ได้ค่ะ อืม
นอกจากทั้งปราชญ์ชาวบ้านแล้วเนี่ยก็ยังมีทั้งตัวผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนในขณะเดียวกันเนี่ยเด็กและเยาวชนก็มามีส่วนร่วมในการผลิตในการสืบทอดตรงนี้ด้วยจริงก็เป็นงานที่น่าสนใจแต่ว่า
อืม อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานของทางวิทยาลัยประชากรศาสตร์เนี่ยครับ
ค่ะ
ไม่ได้ทำแค่ที่เฉพาะอำเภอเมืองอย่างเดียว
ใช่
นะครับซึ่งในตอนหน้าเนี่ยครับก็จะพา
ค่ะ
ท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวอีกอำเภอหนึ่งนะครับไปดูกันซิว่าเอ๊ะทางวิทยาลัยประชากรศาสตร์เนี่ยถ้านอกจากที่อำเภอเมืองแล้วเนี่ยไปที่อีกอำเภอหนึ่งแล้ว
ค่ะ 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 อืม
ไปเรียนรู้ไปทำอะไรใช่ครับซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่มีความแตกต่างนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจที่ไม่เหมือนกับอำเภอเมืองแน่นอนครับ
ไปพบเจออะไร <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะตามแบบฉบับของจังหวัดน่านนะคะที่มีความหลากหลายนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รักชนกคชานุบาลค่ะคณบดีวิทยาลัยประชากรศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์และเดี๋ยวเรายังคุยกันต่อนะคะในหัวข้อต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับชมตอนต่อไปของรายการของเรานะคะได้ทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 MHz นะคะสถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร FM 90.5 MHz สถานีวิทยุอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ AM 711 กิโลเฮิรตซ์นะคะและทางแอปพลิเคชัน Chula Radio Plus นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเนื่องนะคะกับสังคมสูงวัยตามแบบฉบับของจังหวัดน่านนะคะในอำเภออื่นๆกันต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยสนุกฟังเพลินได้สาระพร้อมเสิร์ฟสดใหม่ทุกสัปดาห์กับรายการ ChulaKa-se กลับมาติดตามได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 17 น.ถึง 17:30 น.ทาง Chula Radio Plus FM 101.5 MHz และสถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร FM 90.5 MHz คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อการพัฒนาที่สร้างคุณค่าของสังคม